ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພາກັນມາເລາະຕະຫຼາດເດີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ FC ຂໍມາກະຈັດໃຫ້.
ເລາະຕະຫຼາດເຊົ້າໄປແລ້ວມາເລາະຕະເຫິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ມ່ານເຮົາກະວິນຫົວວິນຫາງຢູ່ກະພີ່ນ້ອງ <laughs>
ໃສ່ຜັກ ມາພີ່ນ້ອງ ກັບເຂົ້າບໍ່ມີແລ້ວ.
<laughs> ໂອ້ນ ເພິ່ນເຫັນໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ເບັດໃສ່ໜໍ່ໄມ້. ໜໍ່ໄມ້ບົງ ປາຄໍ່.
ໄປຫາແມງແຄງ
ບໍ່ແມງແຄງຫຼາຍ ມື້ວານນີ້ເຮົາເຫັນ ກອງ 5,000 ບາດ ກອງລະ 20 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກສຸດ ກອງລະ 20 ບາດ. ໂອນຊື້ມື້ວານນີ້ກອງລະ 10,000. ແມ່ນຫຍັງໂອນ? ໝາກຖົ່ວ. ເອີ ອັນນີ້ຜັດນີ້ ຜັດໃສ່ໝູ ຜັດໃສ່ໝູ. ລັດໜ້າລັດຫຼັງ <laughs> ລັດໜ້າລັດຫຼັງຢູ່ຕິ. ຊື້ອັນນີ້ໄປຂົ້ວໃສ່ຊີ້ນໝູພີ່ນ້ອງ ໝາກອັນ ດຽວກໍຊິເປັນມືກ້ອງໃຫ້ໂອນພີ່ນ້ອງ. ຈັກໜ້ອຍມັນໜັກໆ ດຽວໂອນຊິໄປຫິ້ວກະຕ່າເຄື່ອງຊ່ອຍເພິ່ນ. ເລາະຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ມາເປີດຫູເປີດຕາ ໝົກໝຸ່ນຢູ່ໃນເຮືອນຫຼາຍກະເຈັບຫົວ ວິນຫົວແມ່ມ່ານເຮົາ. ແມງແຄງ.
ມີແຕ່ເຈົ້າຜົວນີ້ຫະ ບໍ່ ກໍຈະເຫັນວ່າແປດໄມ້ເກົ້າໄມ້
ແມງແຄງເດີໂອນ ແມງແຄງ. ອັນນີ້ໂຕຫຍັງໂອນ? ໂຕກະຮອກ.
ອັນນີ້ກະແຕ ມີແຕ່ງາມໆເບິດ.
ສະໝັກນຳເລື່ອງ
ໜໍ່ໄມ້ກໍຫຼາຍຫຼາຍ.
ຊື້ຊ່ອຍແດ່ ໂລ 15 ແຊບ.
ໂລ 15,000 ຕະຫຼາດເຊໂນ.
โอ้เขาซื้อหน่อไม้ไปแกง เออต้มกินกับแจ่วกะปิเอา แบบนี้ใหญ่ๆเป็นหยัง หน่อไม้หยังแหละนี่ฮะ บ่หน่อไม้หยังหน่อไม้ไผ่บ้านบ่หน่อไม้หยังนี่
ไม่แน่เอ๊ะทำไมหวานอันนี้
เออหน่อไม้
ต้มมันหอม
โลเท่าไหร่นี่นะ
แซ่บ ในมือหางาม บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
ให้เราปอกให้เลยบ่โอน
บอกให้เลยโลด
ปอกให้เลย
ยังบ่นัก
โลหนึ่งบ่ฮะ
นอละ10,000
หน่อละ10,000หน่อละ10,000ป้าบ
หน่อละ30 บาท30พอดี100
100สามหน่อ100พี่น้อง อยากแพงก็ซื้อกินเนาะโอน แล้วเด้อพี่น้องหน่อไม้
บ่มีได้
<laughs> ตายกูว่ะบ่มีเงินน้อยพี่น้องไม่ค่าก็ได้ตายแล้วกูบ่มีเงินน้อยว่าซั่น
เรียบร้อยเลย
ซื้อมาแข่งพี่น้อง
เขาจะต้มจำแจ่ว แจ่วกะปิ
พอบอก
ซื้อผักคะ พอละ ซื้อผักคะเมื่อนั่น คิดอยากได้โอน
ม่วงนี่ก็ถือแล้วคุณชมบ่ หาหน่อไม้
เพิ่นซื้อผักคะกับซื้อหน่อไม้ไปสุกเด้อพี่น้องเด้อ
ได้มันจะขาย ลูก5,000ถามซื้อ
เพราะว่าเมื่อวานนี่เบากระโตดเอามาให้กระทงยางหนึ่งยังกินบ่ได้หมดเลย
ค่าเบิ่งซื่อ
แมงแคงพี่น้อง
กินบ่โอน
ปีนี้แมงแคงหลายเนาะปีนี้เนาะ
อยากได้อันโตเป็นๆนะคือบ่มี แซ่บกว่านั้น
ซิม
แกงจะขายในไรจุกในไร อันละ10,000
สี่ไม้10ละเว้า
มัดหนึ่งค่ะ บ่ค่อยชิมก่อนนะ
ซีมพี่น้องโอนใหญ่สิซีม ระวังถึกโตอันนั้นเด้อเหี่ยวมันนะโอ้
คั่วแล้วมัน
น่ะ
จะดิ มีแค่ ซีนค่ะ
อันนี้ฮะสี่มัดอัน
ไม่ได้ตัวแม่ตัวผู้
10,000พี่น้อง
แม่ปนกัน
มีหมักหอยนำ ไข่หมดหลายแท้หลายว่า
กล้วยเจ้าขายในไรกล้วย มีหาก็บ่ได้บ่ รุดเนี่ยกว่า
โอนก็ได้ซื้อสองอันนะพี่น้องสองมัด
กินของเรา
<laughs> ซีมอีกแล้ว
ทางละโซ่ละผู้เอกเนี่ย
งามอยู่โอน
เป็นหล่อให้แนวนะ แซ่บหนุ่มก็เคยซื้อกิน
ทางซื้อเมื่อวานจ้ะ
ทางซื้อก็ได้อะลูก
พอจะมากินกับเมื่อวานนี่คุณผู้ชม
บ่
พอจะมากินเมื่อวานก็มากินที่นี่
เอาเพื่อนงานบ้าไปเจอทุกบ่
ซื้อมักสลีพี่น้องเอาสองถุง
แกงอยู่บ่ละ
ไปต่อกันพี่น้อง เห็น
ลีเด้อ สี่สามสิบเป็นซีรีส์คันนี้ออเดอร์ จักแหลมจักแหลมอยู่ใครเลยเนาะ
ซื้อมาแข้งเห็นมาแข้งก็อยากได้มาแข้งอีกแหละ เต็มกระตาเลย เดี๋ยวจบคลิปที่ถ่ายยาวๆเลยจบคลิปเลยสิโอนจะมาหิวกระตามันนักพี่น้องโอนบ่อยากให้เป็นหิว นัก เอา ซื้ออีกละโลเท่าไหร่ปลาข้อนะ โล60
ตัวเดียวตัวใหญ่
เอาตัวเดียวตัวใหญ่ๆ
ได้
อ้าว
7 กรัม
7 กรัมบ่ฮอดโลซ้ำ เท่าไหร่ฮะ7 กรัม 43,000โอน โทษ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  ตำเดียวพี่น้อง ซื้อหัวชิงไข่อีกแล้วหัวชิงไข่ก็ย่างบักหลายในตู้
3 หรือ 2
นะคะแถมให้อีกมัดหนึ่ง ซื้อสองมัด แถมให้อีกมัดหนึ่ง บ่ได้เบิ่งช่างเลยนะเพิ่นมีแต่เอาเงินให้เลยเลย เลาะตลอดเลาะตลอด ซื้อปลาแดกอีกแล้วพี่น้อง
ปลาแดกเซโนแซ่บอีหลีประกาศลงแน่
<laughs>
เออแซ่บนัว มาห้านนี่โลด ห้านไม่ว้า แดกตำปลาแดกแกงมี
แซ่บอลีเด้อ
แดกกระปู
ปลาแดกปูก็มีปลาแดกปลาก็มี
ปลาแดกแกง
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
ปลาแดกออมแซ่บ
ใครมาตลาดเซโนก็มาอุดหนุนเพิ่นแหน่ FC ทางไกลและทางไกล
ค่ะงาม
ให้ข้ากะงามเว้ากะม่วนปลาแดกกะแซ่บ
มาเด้อมาเด้อมาซื้อปลาแดกเซโนเด้อ
<laughs> เลาะตลาด เท่าไรปลาทูเค็ง 15,000เอาคือถือเนาะ 15,000 กีบ
เฮ็ดเมื่อคืน
เห็ดมันคืน <laughs>
แซ่บอร่อย เมื่อไรกินโลด ถูกใจ
ทงไทยโอนเห็ด
12
ทงละ12,000พี่น้องโลนึง อันนี้มะม่วงไข่
จะบาทแล้ว
หาทง10,000พี่น้องหาทงสะอัน30 บาทเห็ดเข็ม โอนซื้อมาปิ้งกิน ซื้อมากล้วยอีกแล้วพี่น้อง
แล้วเราไปใส่อะไรกิน เดี๋ยวมาซื้อบนไม่เจ้า
มีหาพัน
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้อง
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ซื้อของกันได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เขามารับชมเด้อจ้า บ๊ายบาย
บายพี่น้อง